สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาเวียดนามแบบนำเที่ยว เป็นรายการที่เราเรียบเรียงภาษาเวียดนามตามหมวดหมู่ ในตอนที่แล้วเราได้เรียนหมวดที่ 2 ที่ร้านเสื้อผ้า Tại cửa hàng quần áo วันนี้เราจะมาเรียนต่อหมวดที่ 3 ที่ชายหาด Tại bãi biển และตอนนี้เรากำลังอยู่ในชายหาดเฉวงหนึ่งในชายหาดสวยงามที่สุดในเกาะสมุย จะมีคำศัพท์และประโยคอะไร เรามาดูกันค่ะ เราเริ่มจากคำแรกค่ะ Biển ทะเล Đại dương มหาสมุทร Bãi biển ชายหาด Sóng คลื่น Cát ทราย คำต่อไปค่ะ Ghế bãi biển เก้าอี้ชายหาด Ô che bãi biển ร่มชายหาด Mũ หมวก Kính râm แว่นกันแดด Bơi ว่ายน้ำ Đồ bơi ชุดว่ายน้ำ Tắm nắng อาบแดด Kem chống nắng ครีมกันแดด Phao bơi ห่วงยาง Khách du lịch นักท่องเที่ยว Khách sạn โรงแรม Đảo เกาะ Tàu thuyền เรือ และก็จะมีประโยคง่ายๆ อย่างเช่น Bạn chụp ảnh giúp tôi được không? คุณช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ หรือว่า Tôi có thể mua phao bơi ở đâu? ฉันสามารถซื้อห่วงยางได้ที่ไหนคะ หมวดที่ 3 ที่ชายหาด Tại bãi biển จบตรงนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปเที่ยวทะเลต่อค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Tạm biệt.